สีทองดำครับ สวยดีครับตัวนี้สีสวยสีทองนะ สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้มาดู G-SHOCK กันต่อนะครับ วันนี้ที่เอามาแนะนำนี่เป็น G-SHOCK บนตระกูลตัวเรือนโลหะนะครับผม ช่วง 2-3 ปีเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่า G-SHOCK เริ่มจะมีเป็นแบบตัวเรือนโลหะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เช่นพวกตระกูล 5600 ที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือ 6900 ที่ทำออกมาฮะจะเริ่มเห็นแนวโน้มว่าจะทำเป็นตัวเรือนโลหะออกมาเรื่อยๆนะครับอาจจะมาไม่ได้มาแบบถี่ๆแต่มีมาเป็นระยะระยะนะครับ คราวนี้เนี่ยพอมาช่วงสุดท้ายของปีช่วงนี้ฮะช่วงกันยาตุลาเนี่ยก็จะมาเป็นตัวตระกูล GA นะครับผมเป็นตัวหน้าตาเหมือนนาฬิกา G-SHOCK ที่เราเคยเห็นที่เขาใส่กันทั้งบ้านทั้งเมืองฮะตระกูล GA เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆแบบนั้นเลยแหละนะฮะต่างกันละเอียดกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับแต่ เรื่องหน้าตานี้คล้ายกันมากนะครับมาในโครงเดิมนะครับผม ลูกเล่นฟังก์ชันบอกก่อนเลยว่าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเหมือนตัวที่เราใช้ในที่เราใช้สายยางกันนะฮะมีปลุกจับเวลาเวลาต่างประเทศไฟอะไรเงี้ยนะครับพลิกมือไฟติดมีเหมือนกันทุกอย่างครับที่ต่างแน่ๆคือ 1 ตัวเรือนเป็นโลหะครับ 2 สายยางเป็นลายใหม่เดี๋ยวเอาให้ดูนะแล้วก็ 3 ขนาดมันเล็กลงนิดนึงเดี๋ยวจะเทียบให้ดูมันเล็กลงนิดนึงนะครับจะเป็นไซส์ประมาณสัก 47 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับใคร บางคนที่เคยใส่ตระกูลที่เป็นสายยางแล้วบอกว่าตัวมันใหญ่ๆไปนิดนึงอะไรเงี้ยใส่แล้วมันไม่พอดีหรือมันนั่นนิดนึงเนี่ยตัวนี้จะน่าจะกระชับขึ้นนิดนึงนะเพราะมันเล็กลงมานิดนึงนะครับลงประมาณ 3 มิลลิเมตรครับ หรือผู้หญิงที่อยากได้นาฬิกาเรือนใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วแบบใส่ GA แล้วแบบโอ้โหมันดูมันล้นๆอ่ะลองดูตัวนี้นะครับมันน่าจะเริ่มลงข้อมากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาเรื่องสุดท้ายราคาแพงขึ้นนะครับเพราะมันเป็นโลหะอ่ะเดี๋ยวดูรวมๆก่อนนะครับผมมี3สีนะครับบริษัทส่งมามีสีทองสีเงินแล้วก็สี gunmetal นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูทีละสีอันนี้สีทองครับตัวจริงเป็นทองเงาๆนะฮะ สว่างสว่างเหมือนสุกทองสุกอะเรียกว่าทองมันสุกๆหน่อยนะฮะ หน้าปัดนะฮะเนี่ยเป็นรูปตัว Y เหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยเทียบกับตัวเดิมนะ ปุ่มกดเป็นสีดำนะครับผม สายยางเป็นลายนี่นะฮะ ครับ เนี่ย เครื่องนะครับเครื่องลูกเล่นเหมือนเดิมก็จริงนะฮะแต่มันไม่ได้ใช้เครื่องตัวเดียวกับตัวที่เป็นตัวสายยางนะครับผมมันคนละเครื่องกันนะครับถามว่ามันต่างกันยังไงที่พี่เห็นจะชัดแน่นอนตัวฟอนต์ตัวอักษรมันต่างกันเล็กน้อยเหมือนเวลาเราพิมพ์ดีดใน Microsoft Word อะฟอนต์ตัวอักษรมันต่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เนี่ยจับเวลา ตั้งเวลาถอยหลัง เวลาต่างประเทศ ปลุก ปลุกมีปลุก2ปลุก3ปลุก4 snooze signal เหมือนกันเลยฮะเหมือนตัว GA มีแค่เนี้ยเหมือนกันเลยไฟนะฮะเดี๋ยวลองไฟดู เดี๋ยวไฟเดี๋ยวลองแล้วกันเดี๋ยวให้มันที่มืดๆนิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะมี3สีมี3สี เข็มที่เป็นสีขาวนะครับจอเป็นพื้นดำข้างในเป็นสีทองอร่ามเหมือนเดิมนะคำว่า G-SHOCK ก็เป็นสีดำ หัวสายเป็นสีทองเนาะเดี๋ยวลองดูบนมือสีทองดำครับสวยดีครับตัวนี้สีสวยสีทองนะครับคราวนี้เราจะมาเทียบขนาดกับตัวมาตรฐานตัว GA นะฮะ G-SHOCK ที่อยู่ด้านซ้ายนะอย่างตัวนี้เป็นตัวดำทองตัวยอดนิยมพิมพ์นิยมขายดีมากนะครับกับตัวใหม่เนี่ยอันนี้ใช้รหัส GM นะเดี๋ยวพี่ให้ดูรหัสอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะถ้าดูจากในไม่แน่ใจว่าดูเนี่ยในเครื่องในมือถือหรืออะไรของน้องๆนะเห็นไหมว่ามันต่างกันนิดนึงน้อยอ่ะน้อยคือน้อยคือไม่ใช่ประเภทว่าอันนึงไซส์ใหญ่ธรรมดาอันนึงกลายเป็น boy size ไม่ใช่อ่ะคือมันลงมาประมาณสักไซส์เดียวอ่ะมัน ถ้าไม่เอามาเทียบกันบางทีก็แยกยากนะแต่อย่างพี่อ่ะพี่ขายทุกวันพี่จับพี่พอจะรู้มันเล็กลงนิดนึงเพราะตอนหยิบส่งมานะมันหยิบปุ๊บมันรู้เลยฮะ แต่ว่าถ้าคนแบบไม่ได้เล่นบางทีจับมาอาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับเล็กลงประมาณสัก 2-3 มิลนะถ้าข้อมือกลางๆอะไรเงี้ยหรือบางคนอยากใส่ไซส์นี้บ้างไม่เลวนะคือพี่ว่าใส่ได้เลยล่ะไซส์เนี้ยนะ เห็นไหมขนาด หน้าตาคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนกันเป๊ะนะดูดีๆนะครับมันคล้ายๆเฉยๆนะคล้ายเยอะแหละคล้ายเยอะแต่มันไม่เหมือนกันเป๊ะๆอย่างแน่ๆก็คือตรงบริเวณ ตรงหมุดตรงจุดยึดเนี่ยฮะจุดยึดหลักเข็มเนี่ยฮะตรงเนี้ยเนี่ยนี่เป็นรูปเฟืองใช่ไหมฮะอันนี้มันไม่เหมือนกันนิดนึงเห็นไหมฮะตรงกลางเนี่ยที่ยึดหลักเข็มอยู่เนี่ยฮะ ครับ สีที่สองเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน เงินสว่างอะฮะสีเงินเนี่ยนะฮะตัวแบบโลหะเลยนะครับ เข็มเป็นสีขาวเหมือนกันนะฮะข้างในรูปตัว Y ก็เป็นสีเงินนะครับผม ลายสายเนาะ อันนี้ฝาหลังผลิตที่ไหนครับเดี๋ยวดูนิดนึงเคสกรอบสายทำในไชน่าเมืองจีนนะครับผม เครื่อง Japan Movement เครื่องญี่ปุ่นนะครับผมนี่แหละครับมาตรฐาน Casio Japan เหมือนกันนะครับผม หัวสายเป็นสีเงินเนาะไปดูนิดนึง หัวสายเป็นสีเงินนะฮะเนี่ยลายสายตัวนี้มันจะดูเขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร aggressive ไหมไม่มันไม่ใช่ฮะ ลายสายมันดูกระด้างกระด้างใช้คำว่ากระด้างดีไหมอ่ะมันเป็นลายเนี้ย ดูดุดุหน่อยอย่างนั้นดีกว่านะมันดูออกอารมณ์ดุดุเนี่ยเป็นลาย pattern อย่างนี้เลยเนาะ แต่ดูบนมือนึงสีเงินมันจะดูสว่างสว่างเรียบๆหน่อยนะสีทองมันดูเด่น แต่ก็แล้วแต่คนชอบจอดำ ทำจริงสีเงินบนจอดำก็ยังได้อยู่นะ เนี่ยดูบนมือประมาณนี้มือพี่เล็กนะครับต้องบอกทุกรีวิวเลยเนี่ยเห็นไหม สีสุดท้ายครับ สีเขาเรียกว่าสี gunmetal หรือว่าภาษาบ้านๆเราเรียกว่าสีเทาเข้มๆเหมือนสีควันบุหรี่เข้มๆเนี่ยฮะ สีไม่ได้เป็นเหมือนสีเงินเมื่อกี้นะแต่ว่ามันเอามาลมดำเรียกว่าลมดำเนี่ยแต่ยังไม่ถึงกระดำปีนะมันจะออกเทาๆเข้มๆนะครับเนี่ย ดูตัวสีนะฮะปุ่มดำเนาะ ข้างในหน้าปัดนี่เป็นโอ้โหสีพร้อยเหมือนสีรุ้งนิดๆเลยนะเนี่ยมีสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ย นะครับดูอันนี้จะดูวัยรุ่นนิดนึงนะ เก๋ๆหน่อยนะครับแต่จริงๆถ้าตัวนี้สายสีน้ำเงินนี่ก็คงแปลกตาดีเนาะสายสีน้ำเงินก็น่าจะสวยนะน้ำเงินกรมท่าเข้มๆนะฮะ แต่ก็ทำเป็นสีดำเนาะ ดูก่อน เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกับเลยเมื่อกี้แหละครับ ยังไม่ได้บอกรหัสรุ่นเลยอ่ะ มันใช้รหัสพวกนี้เป็นตระกูลนี่นะฮะ ยังไม่ได้บอกรหัสรุ่นเลยครับ ตระกูล GM 110นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองเทียบกับสีเงินเมื่อกี้ดูนะครับนะมันจะคนละอารมณ์เห็นไหมฮะอันนี้มันจะดูเรียบๆอันนี้มันจะมีสีสันนิดนึงแต่สีทองนั่นก็โดดเลยฮะ แล้วแต่ชอบนะ เดี๋ยวมาดูไฟกันนะครับไฟอยู่ที่ปุ่มขวาบนนะครับเนี่ยฮะ พอเห็นนะแต่มันไม่ได้สว่างมากนะครับเหมือนพวกตระกูล GA ทั้งหลายนะมันก็คือมันขึ้นด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยดวงเดียวเนี่ยฮะพอเห็นแต่ไม่ได้ชัดอะไรมากนะครับพอได้เฉยๆอ่ะไฟเนาะ ครับผมหลังจากดูครบทั้ง3สีแล้วนะครับ ถ้าให้พี่สรุปก็คือว่า ลูกเล่นยังเหมือนเดิมนะครับลูกเล่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นเลยนะครับผม ที่เด่นขึ้นมาคงจะเป็นเรื่องของการดีไซน์การออกแบบคือบางคนอยากได้นาฬิกาที่เป็นตัวเรือนโลหะบ้างไงฮะเพราะว่าบางทีใส่ออกงานอะไรเงี้ยตัวเรือนโลหะมันจะได้ดูเป็นการงานมากขึ้นนะฮะแต่ก็ยังไม่ทิ้งความสปอร์ต น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากเพราะว่ายังไงก็ยังเป็นสายยางอยู่นะฮะก็ไม่เป็นได้เป็นสายเหล็กนะครับผมนะครับผม ก็ต้องแล้วแต่ชอบว่าชอบโทนสีไหนนะครับโทนทองโทนเงินหรือว่าโทนสีเมื่อกี้เป็นสี gunmetal นะครับผมแล้วแต่ชอบ ไงก็แวะมาดูตัวจริงได้นะครับที่ร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับ ร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 นะครับ เป็นหมู่บ้านในนั้น จะมีที่จอดรถเยอะมากเอารถมาจอดได้เลยนะครับเปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งทุกวันนะครับหรือจะสั่งซื้อทาง Facebook ทาง LINE ทาง IG Instagram อะไรเงี้ยสั่งมาได้เลยนะครับผม โอเคครับผมถ้าไม่ลำบากชอบก็กดไลค์กดแชร์ตามสะดวกนะครับหรืออยากกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามีคลิปมานะครับก็จะมีแจ้งมานะครับผม ยังไงถ้ามีอะไรน่าสนใจก็จะมาทำทยอยทยอยออกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับผม